สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Pet Remake กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาเล่น Pet Remake ในเซิร์ฟเวอร์นี้จะขอพูดกันอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับผม ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ description นะครับอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะถ้าอยากจะเล่นเซิร์ฟเดียวกันนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยพี่จะมาพูดถึงโปเกมอน 2 ตัวที่เข้ามาใหม่ภายใน Red Door นะครับในรอบนี้เนาะก็จะเป็นตัวของ Kyurem 1ตัวนะครับและ Zygarde อีก 1 ตัวนะครับว่า 2 ตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าเปิดไหมเปิดมาแล้วทำอะไรได้บ้างนะครับผมและจะนำไปเล่นอย่างไรดีนะครับถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไปด้วยละกัน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Pet Remake กันด้วยนะครับ
เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมอ่ะหรือว่าเกม ROX ROM หรือเกม Bleach Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆ ที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด 24 ชั่วโมงเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้ว ปิดคอมทิ้งไปแล้ว ปิดเน็ตทิ้งไปแล้ว ตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลา และมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับ ราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด level 5 เพื่อรับส่วนลดได้ 20 บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกัน เรามาดูโปเกมอน 2 ตัวนี้กันก่อนเลยละกันนะครับผมโปเกมอนตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวของ Kyurem นะครับผมอ่ะสับตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งโปเกมอน Kyurem เนี่ยจะเป็นโปเกมอนที่จะมีความสามารถในเรื่องของการแช่แข็งศัตรูนะครับผมและโจมตีแนวหลังก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ซึ่งบอกตามตรงว่าถ้าเราจะไปคาดหวังเรื่องของ damage จาก Kyurem เนี่ยก็คงไม่ได้ทำได้ดีได้มากขนาดนั้น แต่หลักๆแล้วเนี่ย Kyurem เนี่ยเขาจะมีหน้าที่ที่จะคอยสร้างสถานะผิดปกติให้กับศัตรูนะครับผมซะมากกว่าและคอยปกป้องเพื่อนร่วมทีมนะครับผมจาก skill น้ำแข็งของเขาเป็นหลักเนาะโดย skill หลักๆของเขาเนี่ยก็จะมีตัวของ Force Field นะครับผมเป็น skill แรกเลย ซึ่งสั้นๆ ง่ายๆเลยตรงที่ว่า
ซึ่งตัวของ Kyurem เนี่ยจะต้านทานในเรื่องของสถานะแช่แข็งนะครับและถ้าหากว่าเพื่อนร่วมทีมที่อยู่แถวหน้านะครับผมเสียชีวิตไปนะครับตัวของ Kyurem เนี่ยเขาจะอัญเชิญตัวของน้ำแข็งออกมานะครับเป็นตำแหน่งทดแทนจากตรงนั้นด้วย 1 อัน โดยจะขึ้นอยู่กับเลือดนะครับผม 30% ของ Kyurem นะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะเพื่อที่จะเอาไว้เป็นเป้าล่อให้กับอีกฝ่ายเนี่ยมาโจมตีนะครับผมถ้าหากเราอัพขึ้น 8 ดาวนะครับซึ่งถ้าหากว่าในกรณีที่เลือดเราเนี่ยลดต่ำกว่า 60% 30% เป็นครั้งแรกนะครับซึ่งจะ ฟื้นฟูเลือดของตัวเองเนี่ยทั้งหมด 20%นะครับผมเปอร์เซ็นต์ละ 1 ครั้งเท่านั้นนะฮะเอฟเฟกต์นี้เกิดผลทั้งหมดแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะ อย่างเช่น 60%ปุ๊บนะครับผมเด้ง 20%ก็จะกลายเป็น 80%และถ้าหากเด้งมา 60%อีกเนี่ยก็จะไม่ฟื้นแล้วก็จะไปฟื้นอีกทีนึงก็คือตอนที่ 30%เนาะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ได้รับผลของ Snowflake นะครับ1อันเนาะสำหรับอันนี้นะฮะโดยในเรื่องของ skill อื่นๆของ Kyurem เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ skill แรกโจมตีปกตินะครับผมแก่ศัตรูแถวหน้าเป็นธาตุมังกรนะครับและจะทำการเพิ่มนะครับผมพลังโจมตีเวทแล้วก็พลังโจมตีกายภาพเนี่ย2 turn นะครับผม 15%ให้กับตัวเอง และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำให้ได้รับตัวของเอฟเฟกต์ Snowflake นะครับผมให้กับตัวเองด้วยนะครับ1ครั้งแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติด Haunted นะครับผมเป็นเวลา 1 รอบนะครับซึ่ง Haunted เนี่ยจะเป็นคล้ายๆแบบลูกตานะครับผมแก่ศัตรูเนาะสำหรับตรงนี้นะฮะ อ่ะแต่ว่าการโจมตีของเขาเนี่ยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็จะโจมตีพวกที่อยู่แถวหลังก่อนนะครับต่อมา skill ที่2นะฮะก็จะเป็นตัวของ Ice Barrier นะครับซึ่ง Ice Barrier เนี่ยสร้าง damage ศัตรูนะครับผม 1 ตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับสถานะ Thrill Chill เป็นเวลา 2 รอบด้วยกันนะครับโดยเจ้าตัวของ Thrill Chill เนี่ยจะทำให้ตัวของ Kyurem นะครับผมอ่ะ when attack grab 10% of max HP from the attacker นะครับผมซึ่งมันจะทำให้ตัวของเราเนี่ยมันจะได้รับ damage ไม่เกิน 10%นะครับผมของเลือดของตัวเองนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะทำให้การเปลี่ยนแปลงของ เอฟเฟกตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงให้กับเป้าหมายด้วยนะครับในกรณีเป็น debuff เนาะแล้วก็ถ้าหากว่าศัตรูตัวนั้นเนี่ยติดสถานะของ Crunch อยู่นะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะศัตรูก็จะได้รับตัวของสถานะ Haunted ด้วยเป็นเวลา 2 รอบด้วยกันนะครับโดยสถานะ Crunch เนี่ยก็จะเป็นทำให้การบล็อกค่า heal นะครับผมอ่ะกลายเป็น ค่า curse แทนหรือก็คือกลายเป็นการสร้าง damage แทนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะคิดจาก 80%นะครับผมของ damage ของ Kyurem แล้วก็โจมตีเป็น damage จริงนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น skill ultimate skill ของ Kyurem นะครับโจมตีศัตรูนะครับผมเป้าเดี่ยว 1 เป้านะครับแล้วก็ เพิ่มในเรื่องของ Snowflake ให้กับตัวเองเนี่ยจำนวน2 stack ด้วยกันนะแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะตัวของ Haunted นะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะโดยสถานะนี้เนี่ยก็จะ random ศัตรูแถวหน้าก่อนเป็นระดับแรกนะครับแล้วก็จะเปลี่ยน field เนี่ยกลายเป็น Glacial Field นะฮะหรือก็คือ field น้ำแข็งนั่นแหละนะครับผมอ่ะสร้าง damage นะครับผมแถวหลังก่อนนะฮะ1เป้าหมายนะครับซึ่งในสถานะตัวของ Glacial Field เนี่ยหรือว่า field น้ำแข็งตรงนี้เนี่ยเขาจะทำการลดในเรื่องของ speed Special Def แล้วก็ P Def นะครับผมของศัตรูลง 30%นะครับ taunt ศัตรูที่มีสถานะ Haunted อยู่นะครับผมมาโจมตีตัวของตัวเองหรือว่าตัวของน้ำแข็งที่อยู่บนสนามก่อนเป็นอันดับแรกนะครับผมซึ่งจะเป็นเอฟเฟกที่ยั่วยุศัตรูมาโจมตีนะครับผมและนอกจากนี้เนี่ยจะทำการขโมย 25%ของพลังโจมตีกายภาพแล้วก็โจมตีเวทรวมถึงค่าความโกรธด้วยนะครับผมอ่ะแล้วก็มอบในเรื่องของเอฟเฟก debuff ให้กับตัวศัตรูด้วยนะครับในเรื่องของการแช่แข็งให้กับตัวละครตัวนั้นๆด้วยนะฮะเพิ่มเติมและถ้าหากว่าอัพเป็น 11 ดาวแล้วเนี่ยตัวของ Haunted นะครับผมหรือว่ากาเซียสเนี่ยจะ random ศัตรู 2 ตัวที่อยู่แถวหน้าก่อนเป็นอันดับแรกนะครับอ่ะสำหรับตรงนี้นะครับผมหลักๆก็ประมาณนี้เนาะโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงในปัจจุบันถามว่า Kyurem เนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับก็ต้องพูดตามตรงว่าไม่ได้ดีมากขนาดนั้นแล้วเนาะสำหรับตัวละครตัวนี้แต่ว่าตัวของ Kyurem เนี่ยสามารถนำไปทำเป็น ตัวละครระดับ 12 ดาว เพื่อเลื่อนขั้นเป็นไวเคียวเรมได้นะฮะ นี่เลื่อนขั้นเป็นตัวนี้ได้นะครับและเมื่อไหร่ที่มันเลื่อนขั้นเป็นไวเคียวเรมได้เนี่ยบอกเลยว่าเก่งมากนะฮะซึ่งเราจะต้องทำตัวของ Kyurem นั่นแหละนะครับผมให้เป็น 12 ดาวก่อนนะครับรวมถึงจะเอาไปฟิวชั่นคู่กันกับตัวของเรชิแรมนะครับที่มีระดับ 8 ดาวนะครับผมซึ่งระบบเนี่ยจะเปิดน่าจะเปิดตอนประมาณเลเวล80 เนาะในเรื่องของการรวมร่างนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าหากว่าจะต้องการตัวละครตัวนี้แหละในการนำไปเล่นอายุไหนละนะฮะ Kyurem อ่ะประมาณนี้เนาะตัวละครตัวนี้แล้วก็ยังใช้งานในเรื่องของการเล่น1-1พอได้อยู่นะครับประมาณหนึ่งซึ่งมันก็ค่อนข้างถึกอะเนาะแต่อาจจะตีไม่แรงสักเท่าไหร่ถ้าหากว่าไม่ได้สู้กับพวกโปเกมอน meta ใหม่ๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่หรอกนะครับในกรณีที่เป็น meta เดียวกันประมาณนี้เนาะ ถัดมาโปเกมอนตัวที่2นะครับผมเป็นซีการ์ดร่าง 10%นะครับซึ่งโปเกมอนตัวนี้เนี่ยผมกำลังจะเปิดพอดีเลยนะครับทำไมถึงอยากเปิดแล้วมันเก่งมากแค่ไหนนะฮะซึ่งเราเดี๋ยวจะมาดูในร่างสุดท้ายของซีการ์ดเลยนะครับเป็นซีการ์ด 100%เนาะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่คิดว่าจะนำมาเล่นเพราะว่าจะนำมาเล่นเป็นทีมดินนะครับผมแล้วก็ทีมผสมมังกรเนาะสำหรับตัวของซีการ์ดและส่วนตัวเนี่ยก็ยังไม่ได้ดู skill ของโปเกมอนตัวนี้เลยนะครับตัวของซีการ์ดเนี่ยจะมี skill อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยละกันนะครับสำหรับโปเกมอนตัวนี้นะฮะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาที่ passive แรกกันก่อนเลยละกันนะครับโดย passive แรกของซีการ์ดเนี่ยเมื่อถ้าหากว่าซีการ์ดเนี่ยได้รับความเสียหายถึงแก่ความตายนะครับตัวของซีการ์ดเนี่ยเขาจะแบ่งเซลล์ของเขาออกมานะครับผมเป็น2รูปแบบนะครับซึ่งในแต่ละรูปแบบเนี่ยก็จะต้องวางในพื้นที่แบบสุ่มของเรานะครับก็จะต้องมีแบบว่าพื้นที่ว่างในการวางด้วยนะครับโดยการแบ่งเซลล์เนี่ยจะแบ่งขั้นต่ำเป็นแบบ 10% นะครับผมก็คือแปลงร่างเป็นร่างแรกนั่นแหละเป็นร่างหมานะครับผมอ่ะรูปแบบ 10% เลยนะครับก็จะถูกปรับเปลี่ยนไปนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะโดยจะสืบทอดในเรื่องของค่าความโกรธแล้วก็เรื่องของ status ของจากตัวละครหลักมาประมาณนึงนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์ที่ถืออยู่เนี่ยก็จะมีผลให้กับตัวของซีกาดด้วยอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์แรกนะครับผมคูลัสปริสนะครับผมการแบ่งเซลล์เนาะต่อมานะครับจะเป็นเอฟเฟกต์ที่2นะครับเอฟเฟกต์ของ Blood Surge Check นะครับผมอันนี้เลยเนาะเมื่อ ตัวของ Zygarde เนี่ยถูกโจมตีนะครับผมโดยโปเกมอนประเภท Fairy ที่มีเลือดต่ำกว่าตัวเองนะครับความเสียหายที่ตัวของ Zygarde เนี่ยจะได้รับลดลง 20%นะครับและเมื่อเขาเนี่ยทำการโจมตีโปเกมอน Fairy ที่มีเลือดสูงกว่าตัวเอง ความเสียหายเนี่ยก็จะลดลงนะครับผม 1-20%เมื่อเป็นร่างเต็มวัยนะครับผมและระดับเลือดสูงสุดก็จะเพิ่มขึ้น 30%นะครับเมื่อโจมตีศัตรูที่มีสถานะติดเซลล์อันนี้อยู่นะครับผมหรือว่าติดสถานะเอฟเฟกของเขานะครับผมอ่ะหลังจากตรงนี้เนาะโดยเอฟเฟกตรงนี้เนี่ยจะติดจากไหนยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูหลังจากนี้เพิ่มเติมอีกละกันนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นเอฟเฟกเกี่ยวกับรูปแบบร่างของ Zygarde แล้วนะครับซึ่งเอฟเฟกนี้เนี่ยจะเป็นเอฟเฟกแบบfull form นะครับผมหรือว่า Zygarde 100%นั่นเองนะครับความเสียหายในครั้งนี้เนี่ยจะโดนลดลง 15%และถ้าหากว่าระดับเลือดของเราเนี่ยต่ำกว่า 70%หลังจากถูกโจมตี มันจะทำการฟื้นฟูร่างกายของตัวเองนะครับผมเท่ากับ 4%ของเลือดของตัวเองนะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยมีเพื่อนร่วมทีมที่มีชีวิตรอดอยู่นะตอนนั้นนะครับผมก็จะเติมให้กับเพื่อนร่วมทีมเพิ่มเติมด้วย 4%นะครับแต่ว่าสูงสุดก็จะไม่เกิน 300%ของพลังโจมตีกายภาพของ Zygarde นะครับก็เป็น skill ที่จะช่วย heal ตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับถัดมาเนี่ยก็จะเป็น 50% ฟอร์มนะครับผมโดย 50% ฟอร์มเนี่ยนะครับผมก็จะมีลักษณะพิเศษเป็นนะฮะความเสียหายจะโดนลดลง 10%นะครับผมและสามารถซ้อนทับได้ในแต่ละขั้นด้วยนะครับและนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังทำให้เขาเนี่ยมีเอฟเฟกต์พิเศษอย่างตัวของ Bone According Poison Arrow เพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็น skill ที่มาจากไหน แล้วก็รูปแบบ 10%ของเขานะครับก็คือในร่างแรกเลยนะครับความเสียหายครั้งนี้เนี่ยจะโดนลดลง 5%แล้วก็จะใช้ในเรื่องของการ Counter Attack โจมตีศัตรูอีกฝ่ายด้วยนะครับในกรณีที่โดนโจมตีมานะครับผมเขาก็จะโจมตีกลับไปนะครับด้วยการโจมตีปกตินะฮะ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นเอฟเฟกถัดมานะครับซึ่งเอฟเฟกถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของออร่าแห่งการทำลายล้างหรือว่า Aura Destruction นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับโปเกมอนที่เป็นโปเกมอนประเภท Demon นะครับผมหรือว่าเอลอยู่ในปาร์ตี้ของเรานะครับซึ่งเอลเนี่ยก็คงจะหมายถึงตัวของ Fairy นั่นแหละแต่ Demon เนี่ยผมน่าจะหมายถึงธาตุมืดเนาะหรืออาจจะหมายถึงธาตุอะไรสักธาตุนึงไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะในปาร์ตี้ของเรานะครับปาร์ตี้ของเราเนี่ยทั้งหมดก็จะเพิ่มในเรื่องของค่า heal เพิ่มขึ้น 10%และปาร์ตี้ศัตรูทั้งหมดก็จะโดนลดค่า heal ลง 10%ซึ่งสามารถทำได้สูงสุดทั้งหมด3 stack ด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเล่นโปเกมอน Zygarde ตัวนี้ก็ควรจะเล่นกับพวกทีม Fairy นะครับผมขั้นต่ำสัก 3 ตัวนะครับผมเพื่อที่จะให้เอฟเฟกนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดก็ทำให้ heal เพิ่มขึ้น แล้วก็ตัวของการลด heal เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับและนอกจากนี้เองนะครับผมก็ยังมีเอฟเฟกเพิ่มเติมอีกนะครับในแถวด้านล่างเพิ่มเติมตรงนี้เนาะโดยจะแบ่งแยกเป็น3 step ด้วยกันนะครับสำหรับ step แรกเนี่ย ในกรณีที่เป็น Evil Elf อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่า Evil Elf คืออะไรนะฮะ ในปาร์ตี้ของคุณนะครับผมหรือว่าของเรานั่นแหละศัตรูในปาร์ตี้ของเขาทั้งหมดเนี่ยก็จะโดนลดเลือดสูงสุดนะครับผมเริ่มต้น 10%ซึ่งจะสูงสุดอยู่ที่ 30%ก็จะเป็นการลด cap เลือดของอีกฝ่าย แต่ถ้าหากว่าเป็น Dragon นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นเผ่ามังกรเนาะก็คือประเภทมังกรที่อยู่ภายในปาร์ตี้นั่นแหละนะครับผม Dragon Elf ของเราเนี่ยหรือว่าตัวของโปเกมอนธาตุมังกรเนี่ยจะได้รับความเสียหายลดลง จะได้รับไม่ใช่ความเสียหายเนาะจะเป็นการสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 10%นะครับสูงสุด 30%ก็ cap โปเกมอนมังกร 3 ตัวนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมถ้าหากว่ามีโปเกมอนธาตุดินในปาร์ตี้ของเรานะครับปาร์ตี้ของเราเนี่ยก็จะโดนลดความเสียหายจริงที่โดนสร้างได้ 10%สูงสุดก็ 30%เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับ ถัดมาจะเป็นเอฟเฟกต์สุดท้ายแล้วนะครับผมโหซีการ์ดเนี่ยบอกเลยว่า passive เนี่ยเยอะมากนะครับที่จะคอยส่งผลให้กับเพื่อนร่วมทีมเนาะก็จะเป็นสถานะเซลล์นะครับซึ่งเซลล์เนี่ยจะไม่สามารถซ้อนทับกันได้นะครับจะทำการลดความเร็วของเป้าหมายลง 10%และอัตราการโจมตี 2 เท่านะครับผม 10%เมื่อเพิ่มเซลล์ซ้ำๆกันเซลล์เก่าและเลือดของเป้าหมายจะหมุนเวียนไปยังตัวของซีการ์ดนะครับที่มีเปอร์เซ็นต์ชีวิตต่ำที่สุดในปาร์ตี้ของเราแทนซึ่งค่า 10% ของพลังชีวิตสูงสุดของซีการ์ดในรูปแบบเต็มซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของการที่จะทำให้การฟื้นฟูนะครับผมในเรื่องของเลือดให้กับทีมแทนนะฮะก็จะเป็นการกระจายเซลล์ไปหาอีกฝั่งลด status นะครับผมและถ้าหากว่ากระจายซ้ำไปที่ตัวเดิมนะครับผมเขาก็จะส่งเซลล์ใหม่ไปแล้วก็เอาเซลล์เก่ากลับมาฮิวให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเนาะหลักๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสั้นๆง่ายๆไม่มีอะไรมากเนาะ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นส่วนของเอฟเฟกตอน 8 ดาวนะครับเอฟเฟกตอน 8 ดาวเนี่ยจะช่วยอะไรเพิ่มเติมบ้างสำหรับตรงนี้เนาะโดยเอฟเฟก8ดาวเนี่ยจะเป็นโบนัสหลังจากที่แบบว่าเขามีชีวิตมากกว่า 2 turn ขึ้นไปนะครับหรือว่าอยู่รอดในสนามเนี่ยเกิน 2 turn ขึ้นไปนะครับตัวของซีการ์ดตรงนี้เนี่ยตัวของซีการ์ดตรงนี้เนี่ยเขาจะคอยดูดซับนะครับผม ตัวของไอคิงโกอันนี้มือไม่รู้เหมือนกันนะว่าแปลว่าอะไรนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงตัวอะไรเนาะในนั้นนะฮะซึ่งในทุกรูปแบบในสนามของ Polymer Size อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคืออะไรนะครับซึ่งจะเป็นรูปแบบของเลเวลที่สูงกว่า และจะทำการคืนเลือดที่เพิ่มมาตามจำนวนที่ดูดซับเข้ามาด้วยนะครับก็จะเป็น skill ที่ คอยที่จะคอยเติมเลือดให้กับตัวเองนั่นแหละนะครับผมและเอฟเฟกต์นี้เนี่ยสามารถเรียกใช้งานได้แค่ครั้งเดียวอันนี้ก็ยังงงๆอยู่นะอันนี้ บอกเลยว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่งงอยู่ผมไม่รู้เหมือนกันว่า Splinter เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับแล้วก็ตัวของ King God คืออะไรแล้ว Polymersize เนี่ยคืออะไรแล้วก็ Polymerize เนี่ยคืออะไรนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็ ปวดหัวเปียบๆเลยนะแต่ช่างมันละกันนะครับผมให้คิดซะว่ามันเป็นในเรื่องของ skill ที่จะคอยแบบว่าเอามาเติมเลือดนะครับผมให้กับตัวของฝั่งเรานั่นแหละนะครับผมโดยเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับถัดมาก็จะเป็นบรรทัดล่างนะครับถ้าหากว่าเข้าสู่การต่อสู้แล้วก็เรียกไซส์ตัวของ Splinter นะครับผมSplinter อีกแล้วน่าจะเกี่ยวข้องกับพวก skill อื่นแล้วแหละถ้าอย่างนั้นนะฮะจะเป็นการเพิ่มเซลล์ให้กับ ศัตรูนะครับผมแบบสุ่มทั้งหมด 3 ตัวละครด้วยกันก็ skill เซลล์ก็คือจะอยู่ข้างบนตะกี้เนาะที่พูดถึงนะฮะที่จะเป็นการฝังเข้าไปศัตรูแล้วก็ debuff ต่างๆนะครับผมแล้วก็ทำให้เซลล์ทั้งหมดเนี่ยเปิดใช้งานเอฟเฟกต์การลงโทษนะครับผมก็จะเป็นตัวของ Call Punishment นะครับผมอันนี้เพิ่มเติมด้วยเนาะ แต่เขาไม่ได้อธิบายไว้นะครับว่า Call Punishment เนี่ยคืออะไรนะครับผมอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็น skill อื่นๆของ Zygarde นะครับโดย Zygarde เนี่ยก็จะมี skill โจมตีปกติเนี่ยที่เป็นหลายขั้นมากเลยนะครับผมอ่ะขอโทษทีแล้วกันนะฮะตั้งแต่ 10% from นะครับผมเขาจะโจมตีเป้าหมายเดียวนะครับผมสร้างความเสียหายกายภาพ และความเสียหายจริงเพิ่มเติม แล้วก็จะเพิ่มความเร็ว และการโจมตีกายภาพให้กับตัวเองเป็นจำนวน 10%นะครับเป็นระยะเวลา 2 turn ด้วยกันนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็น 50%แล้วเนี่ยเรื่องของ damage ที่สร้างได้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเรื่องของ buff เนี่ยก็ยังคงเพิ่มเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับ <coughs> ร่างแบบ full form นะครับผม อ่ะตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการพวกคูณ skill level นู่นนี่นั่นเพิ่มเติมด้วย ซึ่งมันจะทำให้ความเสียหายเนี่ยเพิ่มมากขึ้นยิ่งเลเวลสูงก็จะยิ่งแรงนะครับอ่ะของความเสียหายกายภาพ แล้วก็จะทำการเพิ่มเลือดให้กับตัวเอง 10%นะครับแล้วก็ damage ที่ได้รับลดลงเนี่ย 10%นะครับอันนี้ก็จะเป็นร่างแบบว่า full form นะครับผมหรือว่า 100%นั่นเอง ถัดมา skill ที่2นะครับผม skill ที่2เนี่ยมันจะเป็น skill ตัวของ Thousand Wave นะฮะ Thousand Wave เนี่ยเป็นการโจมตีแบบว่าความเสียหายธาตุดินนะครับผมโดยก็จะมีแบ่งร่างเหมือนเดิมเลยนะ เริ่มจาก 10%นะครับโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับผมสร้างความเสียหายโจมตีกายภาพ จากนั้นจะทำการเรียก Zygarde 10%นะครับผมออกมาใช้การโจมตีปกติกับเป้าหมายตัวนั้นด้วยเช่นกันนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นร่าง 50%นะครับผมเราเนี่ยจะปล่อยลมหายใจอันร้ายแรงโจมตีศัตรูนะครับซึ่งจะสร้างความเสียหายจริงนะครับผม 180%เท่ากันนะครับแล้วก็มีการคิด damage จากกายภาพเพิ่มเติมด้วย และในขณะนั้นนะครับผมก็จะ ตัดเลือดของตัวเองนะครับผม 10%นะครับเพื่อที่จะทำการยึดเซลล์ที่อยู่กับศัตรูนะครับผมเข้ากับเป้าหมาย และทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะพิเศษก็จะเป็นตัวของ Corrosive Poison Arrow นะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะ combo กับตัวของ passive เพิ่มเติมข้างล่างที่เราอ่านไปก่อนหน้านี้เนาะซึ่งจะทำการกัดกร่อนนะครับผมเป็นจำนวน 1 ขั้นด้วยกัน แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีระยะในการคงอยู่เนี่ยทั้งหมด 3 turn นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นร่างสมบูรณ์นะครับผมของ Zygarde จะแปลงร่างเป็นป้อมปืนนะครับโจมตีศัตรูแบบสุ่ม 2 ตัวสร้างความเสียหายจริง แต่ความเสียหายจริงเนี่ยจะลดลงหน่อยนะครับโดยตรงนี้เนี่ยก็จะคิดค่าโจมตีกายภาพด้วยนะครับผมอ่ะกินเซลล์ก็คือกินเลือดตัวเอง 10%เหมือนเดิมนะครับเพื่อทำให้เซลล์เนี่ยเข้าไปในเป้าหมายนะครับแล้วก็ทำการ Earth Bind นะครับหรือว่าผูกมัดศัตรูเนาะเป็นเวลา 2 turn ซึ่ง skill Earth Bind เนี่ยก็คงจะมีอธิบายข้างล่างนี่ไงตัวของ Corrosive Poison Arrow นะครับผมมีอธิบายข้างล่างตัวของ Curse Bind ด้วยนะครับตัวของ Corrosive Poison Arrow เนี่ยจะเป็นลูกศรพิษนะครับสามารถซ้อนทับได้ 3 ชั้นด้วยกัน ซึ่งความเสียหายนี้เนี่ยจะสร้างความเสียหายเป็นความเสียหายจริงของ 15%ของเลือดสูงสุดของ Zygarde นะครับผมอ่ะ Zygarde ในร่างสุดท้ายนะครับให้กับเป้าหมายในช่วงเริ่มต้น turn ของเป้าหมายนะครับแต่ว่าจะไม่เกิน 20%ของเลือดปัจจุบันของศัตรูเนาะโดยลูกศรพิษเนี่ยจะกัดกร่อนแล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 30%ให้กับโปเกมอนที่เป็นโปเกมอนประเภทบินนะครับอ่ะก็เอาไว้ anti พวกบินนั่นแหละนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็น Earth Bind นะครับอันนี้เนี่ยไม่สามารถซ้อนทับหรือลบล้างได้นะฮะเป็น debuff ที่จะต้องอยู่จนครบ1 turn ซึ่งถ้าหากว่าสิ้นสุด turn ของเป้าหมายแล้ว หรือหลังจากที่พวกเขาเนี่ยเขาทำการโจมตีหรือเคลื่อนไหว พวกเขาจะ stun เป็นระยะเวลา1 turn ด้วยกันนะครับก็จะเป็น skill CC ศัตรูนะครับผมอ่ะสำหรับอันนี้เนาะ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คงจะเป็น Ultimate Skill นะครับซึ่ง Ultimate Skill เนี่ยร่ายยาวมากเลยนะครับเราจะมาเริ่มกันที่ทีละบรรทัดละกันนะครับอ่ะมากันที่ Zygarde ร่าง 100%กันก่อนเลยละกันนะครับโดยร่างนี้เนี่ยนะครับผมเขาจะมีการเพิ่มโบนัสในการดูดเลือดให้กับตัวเอง 30%รวมถึง True Damage ด้วย 30%เมื่อเกจความโกรธเนี่ยเต็มนะครับอ่ะเป็นเอฟเฟกต์ passive นะฮะเมื่อเกจเต็ม 100%นะครับหรือว่าเต็มหลอดเนี่ยเพิ่มดูดเลือดแล้วก็ความเสียหายจริง 30%ในกรณีที่เป็น50%นะครับผมหรือว่าร่าง 50%เนาะจะทำการโจมตีด้วย Z World Light Wave Chopping Slash นะฮะอันนี้ไม่ได้อธิบายเนาะว่าอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าอ่ะอ๋อนี่ไงข้างล่างนะฮะจะเป็นการสร้างความเสียหายแก่ศัตรู 2 เป้าหมายแบบสุ่มนะครับผมอ่ะแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะตัดเลือดตัวเอง 20%เพื่อที่จะแปะเซลล์ใส่เป้าหมายนะครับทำให้เซลล์ทั้งหมดเนี่ยเปิดใช้งานเอฟเฟกของการลงโทษหลักหรือว่า Core Punishment นะครับผมซึ่ง Core Punishment เนี่ยก็จะเป็น passive ตอน 8 ดาวที่เราอ่านตะกี้แหละ ตรงด้านล่างเนาะก็จะเป็น passive ที่เขาจะอธิบายเพิ่มเติมใน Ultimate Skill เนาะว่าจะเป็นอะไรนะฮะ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของความสามารถของร่าง 100%นะครับโดยความสามารถของร่าง 100%เนี่ยจะทำการ skill อาจจะทำการระเบิดปล่อยพลัง Z World Light นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนความเสียหายของ Wave Chopping Slash เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะเป็นการสร้างความเสียหายเป็น 3 ตัวแทนนะครับผมโดยสร้าง damage กายภาพนะครับผมแล้วก็ ใช้เลือดตัวเอง 20%เหมือนเดิมนะครับ แปะเซลล์ให้กับเป้าหมายทั้งหมด ก็จะเปิด skill ใช้งานของ Core Punishment ด้วยเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะ Core Punishment ด้วยเหมือนเดิมนะครับ เป็นระยะเวลา 1 turn ด้วยกัน โดย1เซลล์เนี่ยจะทำให้เซลล์ทั้งหมดเปิดใช้งานเอฟเฟกการลงโทษเป็นเวลา 1 ครั้งด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวของ Core Penalty นะครับผมอ่ะตรงนี้เนี่ยก็จะมีอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ว่าอันนี้เนี่ยเป็นเอฟเฟกอะไรยังไงนะครับผมนี่ข้างล่างนี้เลยนะครับ ความสามารถนี้นะครับผมจะไม่สามารถซ้อนทับกันได้นะครับผมแล้วก็ไม่สามารถลบล้างได้ด้วย ซึ่งถ้าหากว่าเป้าหมายที่ติดสถานะนี้อยู่จะสร้างความเสียหายได้เฉพาะในการโจมตีครั้งต่อไป กับพวกโปเกมอนประเภทโปเกมอนประเภทธาตุดินหรือมังกรเท่านั้น และไม่สามารถใช้พวกเอฟเฟกหรือทักษะต่างๆ ในการโจมตีได้หรือหมายถึงว่าโจมตีได้เพียงแค่ skill ปกติอย่างเดียวนะครับใช้ skill 2หรือว่า ultimate skill ไม่ได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นการบังคับเพื่อโจมตีพวกโปเกมอนธาตุดินแล้วก็ธาตุมังกรเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหากว่า unlock เป็น 11 ดาวแล้วเนี่ยจะมีความสามารถอะไรเพิ่มเติมมาจากตรงนี้บ้างนะครับผม อันดับแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มให้เอฟเฟกตัวของCall Punishment เนี่ยอยู่เพิ่มขึ้นจาก 1 turn เป็น 2 turn แทนนะครับ ต่อมานะครับรูปแบบที่ 2 ก็คือ Full Form นะครับหรือว่าร่างโตเต็มวัยหรือว่า 100%นั่นแหละ จะโจมตีเป้าหมายเพิ่มขึ้นอีก 1 ตัวนะครับผมและเมื่อเปิดใช้งานตัวความสามารถ Call Punishment เนี่ยจะสร้างความเสียหายตามเลือดสูงสุด เพิ่มเติมอีก 10%ให้กับเป้าหมายนะครับแต่ว่าจะไม่เกิน 300%ของพลังโจมตีของ Zygarde และถ้าหากว่ารูปแบบของ 90% from <laughs> ไม่ใช่ 90 50% from นะฮะจะโจมตีเป้าหมายเพิ่มเติมอีก 1 ตัวเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะเปิดการลงโทษเหมือนกันนะครับแล้วก็เพิ่มลูกศรพิษนะครับผมให้กับเป้าหมายเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยนะฮะก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยโดน damage หลายเป้าเพิ่มขึ้นนะครับและสุดท้ายเนี่ยร่าง 10%นะครับโดยร่าง 10%เนี่ยการโจมตีตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มเอฟเฟกนะครับผมในการเพิ่ม attribute เพิ่มเติมเป็น 2 เท่าเนาะจะทำให้เอฟเฟกของเขาเนี่ยมีการเพิ่ม stack เพิ่มขึ้นนะครับในของ skill แรกนั่นแหละ ที่เพิ่มในเรื่องของกำลังโจมตี แล้วก็การลด damage ที่ได้รับลดลงเนาะทีนี้เนี่ยก็ตรงนี้เนี่ยก็สามารถซ้อนทับได้ 3 ครั้งนะครับแล้วก็ลดความเสียหายเพิ่มเติมนะครับผมให้กับ passive ของตัวเองด้วยนะฮะแล้วก็จะมีโอกาส 50%นะครับผมสร้างเอฟเฟกต์ debuff ให้กับตัวเองเพิ่มเติมนะครับหลักๆก็ประมาณนี้เลยนะครับผมตัวของ Zygarde เนี่ยเท่าที่ดู skill แล้วเนาะก็ต้องบอกตามตรงว่าอันนี้พี่ก็เพิ่งดู skill เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับถ้าจะให้บรรยายแล้วก็สรุปหลักๆเลยเนี่ย Zygarde เป็นโปเกมอนที่เน้นในเรื่องของการ debuff ยืน tank นะครับผมแล้วก็สร้าง damage แก่ศัตรูนะครับผมหลักๆเนี่ยก็จะสร้าง damage เป็นความเสียหายจริงนะครับแล้วก็การเพิ่มเลือดนะฮะให้กับตัวเองแล้วก็สนับสนุนทีมด้วยนะครับซึ่งตัวของเขาเนี่ยเล่นได้หลากหลายมากเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ fix แค่ว่าตัวของเขาเนี่ยจะเล่นทีมมังกรเท่านั้น ซึ่งเขามีเอฟเฟกที่จะเพิ่มให้กับพวกมังกร พวกดิน พวก fairy เพิ่มเติมด้วย แล้วก็มีต้านทาน fairy ด้วยนะครับผมสัตว์ตรงนี้เนาะโดยก็ถือว่าเป็นโปเกมอนตัวหนึ่งที่ โอเคแหละ เล็งอยู่พอดีเลยนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกันเลยละกันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมก็จะเปิดตัวของ Zygarde 1ตัวนะแล้วก็จะเปิด Kyurem 1ตัวด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะเอา Kyurem เนี่ยไปปลดสมุดเพิ่มเติมแล้วก็ปลดความสัมพันธ์เพิ่มเติมเพราะว่าตัวของ Kyurem เองเนี่ยก็ยังมีความสามารถในเรื่องของการปลดความสัมพันธ์ให้กับโปเกมอนตัวอื่นเพิ่มเติมด้วยเนาะที่ผมอาจจะใช้งานในอนาคตนะครับก็เก็บสะสมเอาไว้ก่อนนะครับและถ้าหากว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ใช้มันหรือว่าไม่ได้ทำเป็นไว้เนี่ยก็คงจะเอาไปเป็นวัตถุดิบนั่นแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเปิดกันเลยละกันเนาะไหนๆก็ไหนๆละนะฮะ ไปครับผมกด2ตัวรู้สึกว่าประมาณ15โลเนาะก็เสียไปไม่มากนะฮะก็ประมาณ 20,000 30,000 นั่นแหละนะครับผมก็มีเพชรพออยู่ละนะครับเดี๋ยวถ้าหมดก็ค่อยเติมเพิ่มละกันเนาะเดี๋ยวนี้แพ็คมันเติมมันถูกนะหาเพชรง่ายนะผมเกมนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็กำลังแบบว่าเก็บสะสมพวกโปเกมอนพวกนี้อยู่พอดีด้วยละกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันใกล้จะเลเวล70แล้วเนาะใกล้จะได้ทำตัวของเมกาเดนซี่แล้วด้วยเผื่อว่าแบบมัน โปเกมอนเนี่ยไม่มีให้เปิดจริงๆ จนถึงช่วงนั้นเนี่ยผมอาจจะเอาพวกโปเกมอนพวกนี้แหละที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมาเป็นวัตถุดิบในการทำเป็นหินพวกเมกาอะไรอย่างเงี้ยแทนนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะ โอเคนะฮะอันนี้ก็น่าจะมาแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวเลือก Zygarde มาก่อนนะฮะ1ตัวล่าง 10% นะฮะ เดี๋ยวต่อมานะฮะก็เปิด Kyurem ต่อนะครับผมอีก7ครั้งเนาะมันเปิดประมาณ 7-8 ครั้งนะ เปิดไป อันนี้ก็ถือว่าได้ของเพิ่มเติมมาเพิ่มเติมด้วยนะไม่ว่าพวกที่แบบว่าเอาไว้อัพความสัมพันธ์หรือว่าหัวใจนะครับผมอ่ะตรงนี้เนาะแล้วก็กล่องที่แบบว่าเป็นเอาแบบเลือกชิปเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะเลือกแล้วก็เพื่อที่จะนำไปเป็นวัตถุดิบในการทำหินเพิ่มเติมหรือว่าเอามาทำดาวเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยว Zygarde ยังไงก็ได้ใช้ยาวๆอยู่แล้วนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็เลือก Kyurem มาอีกหนึ่งตัวนะฮะ ก็ใส่เข้าไปใน ID นะครับผม เรียบร้อยนะฮะอ่ะโอเคนะฮะโดนไปประมาณ 20,000 30,000 เพชรเนาะตรงนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะ ขนาดนั้นนะไม่ได้ถือว่าเยอะขนาดนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับหลักๆโปเกมอน2ตัวเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสรุปให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันนะครับโปเกมอนตัวของ Kyurem ถ้าหากใครต้องการเปิดมาเล่นอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยโปเกมอนตัวอื่นมันเก่งกว่านะครับผมอย่างพวก Zygarde ตรงนี้มันเก่งกว่าอีกด้วยซ้ำแต่ถ้าหากใครจะเปิดมาทำ12 ดาวเตรียมทำไว้ Kyurem ก็เริ่มเก็บสะสมไว้ได้แล้วนะครับเพราะว่ากว่ามันจะวนมาให้เปิดอีกทีเนี่ยก็ค่อนข้างใช้เวลาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็ต่อมาตัวของ Zygarde ใครที่เล่นทีมดิน ทีมมังกรทีม fairy หรือจะหาตัวแท้งสักตัวหนึ่งที่จะมาสนับสนุนทีมแล้วก็ทำ damage ได้ด้วยเนี่ยก็สามารถเปิดกันได้หรือถ้าหากว่าใครลังเลอยู่เดี๋ยววันถัดไปเนี่ยพี่จะมาลงคลิปรีวิวตัวของ Zygarde ให้ดูกันก่อนละกันนะครับว่าเวลาใช้งานในการเล่นแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมมันดีไม่ดีแค่ไหนนะฮะก็คอยดูกันละกันนะครับและในวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายน้องๆทุกคน